ตอนนี้เรากำลังเดินทางฝ่าหิมะจากโรงแรมไปตลาดเช้ามิยากาวะตลาดเช้ามีดีอะไรล่ะก็เขาก็มีดีทั้งของกินของฝากให้เราได้กินได้ช็อปกันแบบเต็มอิ่มเลย
มีของให้ชิมด้วยนี่เห็นไหม Is this ซื้อเลยไหมอุ้ย
เราจะได้ลิ้มรสกับเนื้อฮิดะ โอ้โห ที่เขาบอกว่ามีทั้งปิ้ง มีทั้งทอด แล้วก็เนื้อฮิดะที่ทำเป็นซูชิเนี่ยเขาบอกว่าเด็ดจริงๆ เฮ้ยแต่ก็ทำถึงจริงๆ หลังจากเดินตลาดเช้าแล้วเนี่ย เราจะเดินเข้าไปที่โอนทาวอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะพาทุกคนเนี่ยไปสัมผัสเสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้ กับหิมะที่กำลังโปรยปลายมาทั้งวันเลยทุกๆคน และเราก็จะพาไปที่สะพานแดง สะพานเขียว และเลี้ยวไปตามจุดและปักหมุดไปตามแผนที่ ทุกคนจะได้ crazy และเดินตามรอยพี่ไปนะน้องแฮ่ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว เราไปฟินกันเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกมาจากโรงแรม เราเลี้ยวซ้ายตรงโรงแรมเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินฝ่าหิมะนะครับ ที่กำลังโปรยปลายลงมาช่างสาแก่ใจยิ่งนัก เพราะตรูไม่เคยเห็นหิมะมาก่อน เอาละครับ และตอนนี้มาดูแผนที่กันเลยนะครับ เราออกมาจากโรงแรมนะครับ โรงแรมเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราเดินเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เดินมาตามทางนี้เลยครับ และเราก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึง แล้วเดินตรงไปจนมาเจอแยกนี้นะครับ เลี้ยวขวาเราก็จะมาเจอสะพานมิยาเมอึ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเล่นตรงนี้กันก่อน ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะเดินจากสะพานมิยาเมอึเนี่ยมาที่สะพานยาโยอิตรงนี้ ตรงเนี้ยคือจุดเริ่มต้นของการเดินไปตลาดมิยากาวะเลยทุกๆคน และนี่คือร้านแรกที่อยู่ใกล้สะพานยาโยอิเลย เราจะมองเห็นป้ายมิยากาวะ Morning Market วางอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยสีขาวๆเนี่ย เราก็จะเริ่มเดินจากตรงเนี้ยไปที่ทางเข้าหัวตลาดที่อยู่ติดกับสะพานกาจิที่อยู่ตรงนู้นเลยเนาะไกลๆนู่นเลย ตลาดเช้ามิยากาวะเนี่ยเป็นตลาดเช้าริมน้ำอยู่ติดกับแม่น้ำมิยากาวะเลย แล้วก็อยู่ในเขตเมืองเก่าของทาคายาม่านี่แหละ
นี่ เห็นไหม นี่ของสำหรับวันนี้
ที่นี่ก็จะมีร้านค้าแผงลอยเนี่ย
ภาษาอังกฤษเลย ซื้อเลยไหมอุ้ย
มีของกินเพียบ ของสด ของแห้ง ของฝาก ขนม ผลไม้สดๆ น่าทานทั้งนั้นเลยทุกๆคน เดินไปเดินมาก็จะได้กลิ่นหอมคลุ้งของเนื้อฮิดะย่างลอยมาโดนจมูกเลย เอ้า ได้เวลากินพอดีเลย ร้านนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็มาดูร้านนี้เลยนะครับ ร้านนี้ชื่อร้านกิวมาลุยะนะครับ อยู่ตรงนี้เลย เดินเข้ามาประมาณ 100 เมตรได้มั้ง ก็จะถึงร้านนี้เลย เมนูทั้ง 3 เมนูนี้นะครับที่อยู่บนป้ายเนี่ยผมสั่งมาหมดเลย เพราะผมอยากรู้รสชาติว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็เมนูนี้อีกเมนูหนึ่งเห็นมันมีวาซาบินะครับ ผมก็เลยสั่งมาอีกหนึ่งเมนู รวมทั้งหมดเป็น 4 เมนู จัดกันให้เต็มไปเลย เมนูแรกฮิดะ beef skewer
อันนี้ก็เป็นเนื้อย่างนะครับเป็นฮิดะ beef skewer <laughs> อร่อย อร่อย
เมนูที่ 2ซาลาเปาไส้เนื้อฮิดะ
ต่อไปก็ตัวไอ้ตัวนี้นี่ เป็นเหมือนซาลาเปาอ่ะแล้วเอาเนื้อไปไว้ข้างใน อร่อย แซ่บ
เมนูที่ 3 เนื้อฮิดะสับทอดกับแป้งกรอบๆเลย
อันนี้เหมือน เนื้ออยู่ข้างในอ่ะแล้วก็ชุบแป้งทอดอ่ะ อร่อย อร่อยมาก
เมนูที่ 4 เนื้อบดวาซาบิคอกเก็ต
ก็คือ แป้งอยู่ข้างนอก แล้ววาซาบิห่อกับเนื้อบด สักอย่างน่าจะใช่ อย่างเงี้ยอร่อยมากเลยว่าเองทำไมคนต่อแถวยาวแล้วตอนนี้ แป๊บเดียวเองอ่ะ ดีนะที่มาก่อน อร่อยร้านนี้อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยครับร้านนี้นะ ก็มาเดินตลาดเช้า อย่าลืมร้านนี้เดี๋ยวลงรูปไปให้อยู่แล้วโอเค
เดินมาเจอคนยืนต่อแถวกันยาวเลยอ้าวนี่มันร้านซูชิเนื้อฮิดะนี่หว่าทุกๆคน ร้านนี้ชื่อร้านโคมาจินะครับเป็นร้านซูชินะครับที่อยู่ กิวมารุยะนะครับมานิดเดียวเองนะครับอยู่ใกล้กับหัวมุมสะพานกาจิเลยนะครับเนี่ยครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยและตรงนี้ก็คือสะพานกาจินะครับทุกๆคนเนี่ยครับตรงนี้เลยครับนี่ครับ เมนูก็จะมีประมาณ3แบบนะครับก็จะมีหน้าขิงนะครับหน้าวาซาบิแล้วก็หน้าพันสึเจเล่ผมไม่แน่ใจนะหน้านี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ต่อไปเราก็ต้องกดสั่งออเดอร์ที่ตู้ตรงนี้นะครับ
เอ๊ะมันทำยังไงวะ เราไม่เคยกดเลยอ่ะ
อ๋อก็หยอดไปตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับไม่ยากเลยนะครับเห็นไหมครับ
อยู่ไหนวะ
นั่นนะครับมันออกมาแล้วครับหยิบได้เลยครับ
ขอบคุณมากนะคะนี่ค่ะได้มาแล้วค่ะบัตรประกันชีวิต
เนี่ยแหละครับที่เขาบอกว่าเจอคนต่อแถวร้านไหนให้ไปร้านนั้นเลยนะทุกๆคนเอาละครับตอนนี้เราได้ซูชิเนื้อฮิดะมาแล้วทุกๆคนดูนางยิ้มแป้นมาเลย โอ้โหแม่งน่ากินว่ะเฮีย ต้องบอกเลยว่าซูชิเนื้อฮิดะนะครับตัวเนื้อเนี่ยสดมากๆและตัวเนื้อเนี่ยมันจะหนุบๆนิ่มๆแล้วก็มันละลายในปากเลยนะทุกๆคนเพราะฉะนั้นมาที่นี่อย่าลืมมากินซูชิเนื้อฮิดะกันเด้อทุกๆคน อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับเรากำลังจะเดินเข้าไปในเมืองเก่าอีกครั้งเพื่อไปกินชาเขียวมัทฉะรสเลิศพาไปโรงงานผลิตสาเกรสฉ่ำและมื้อเที่ยงเราจะไปดื่มด่ำกับราเมงเนื้อฮิดะที่เขาบอกว่ามันสุดยอดมากๆทุกๆคน เอาละเราเดินเข้าไปที่เมืองเก่ากันเลย และเมื่อผมเดินมาถึงมุมนี้นะครับผมชอบนะครับเพราะว่ามันเหมือนถนนยมจินดาที่จังหวัดระยองที่ผมอยู่เลยนะครับ เอาละครับแล้วมาดูแผนที่เลยนะครับว่าสี่แยกตรงนี้มันอยู่ตรงไหนตอนนี้เราเดินออกมาจากเนื้อซูชิฮิดะนะครับแล้วเราก็เลี้ยวขวามาซอยนี้นะครับเลี้ยวมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับสี่แยกตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันสวยมากแล้วมันมองดูเหมือนตลาดเก่ายมจินดาที่จังหวัดระยองที่ผมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปตรงนี้เก็บไว้สักนิดนึง ทีนี้เราก็จะมาดูแผนที่กันเลยนะครับเมื่อกี้เราถ่ายรูปอยู่ตรงสี่แยกนี่นะครับตรงนี้นะครับเราค่อยๆเดินมานะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงร้านนี้เลยนะครับชื่อร้านชาโนเมะคาเฟ่นะครับถ้าพูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ร้านนี้ต้องบอกเลยนะครับเราเห็นหน้าร้านเล็กๆอย่างนี้นะครับพอเข้ามาข้างในเนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรกว้างเลยทุกๆคนมันกว้างจริงๆแล้วก็ร้านนี้เขาก็จะมี2ชั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งกินกาแฟแล้วก็กินชาเขียวร้อนๆกันก่อนนะครับเพราะว่ามันหนาวมากจริงๆนี่ก็คือบรรยากาศชั้นบนนะครับทุกๆคน เดี๋ยวเราสั่งกาแฟแล้วเราก็จะนั่งพักที่นี่ก่อนนะครับ ผมก็จะสั่งกาแฟร้อนหนึ่งที่และก็เมนูมัทฉะอีกหนึ่งที่นี่ต้องแก้หนาวกันนิดนึง มาแล้วมัทฉะร้อนๆแล้วก็กาแฟร้อนที่แบบหอมขึ้นมาแตะจมูกเลยโอ้โหมันหอมจริง คือกาแฟร้อนเนี่ยผมได้ชิมแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามันหวานที่ปลายลิ้นนะครับแล้วมันละมุนและหอมขึ้นไปบนจมูกเราเลยนะครับกาแฟร้อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันหอมจริงๆทุกๆคน ผมต้องบอกเลยว่าผมเพิ่งกินมัทฉะที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ มัทฉะละมุนมาก ไม่มีขมเลยทุกๆคน สุดยอดจริงๆ ชื่นใจมากทุกคน อร่อยมาก ต่อไปเราก็จะไปโรงกลั่นเหล้าสาเกกันทุกๆคน ไปนั่งผิงไฟ แล้วดื่มสาเกร้อนๆ โอ้โหฟินเลย เอาละทีนี้เรามาดูว่าโรงกลั่นมันอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้เรากินอยู่ที่ร้านชาเขียวตรงนี้นะครับ เราเดินตรงมาเลยนะครับ แล้วเลยสี่แยกมาเลยนะครับ ร้านจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทุกๆคนเนี่ยที่เราเห็นปักหมุดใน Google เนี่ยเหมือนมันอยู่ฝั่งของถนนด้านติดแม่น้ำนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ แต่ใน Google เนี่ยเหมือนอยู่ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วร้านเขาอยู่ถนนเส้นนี้ ด้านนี้คือด้านหน้าทางเข้าร้านนะทุกๆคนไปเข้าไปชิมสาเกร้อนๆกันเลยเร็วตื่นเต้น พอเราเดินเข้ามาเราก็จะเห็นว่าเตาผิงไฟเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือของเรานี่เลยทุกๆคน เดี๋ยวเราจะมานั่งกินสาเกแล้วก็นั่งผิงไฟด้วย เนี่ยเตาร้อนๆอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ที่นี่เขามีให้เราชิมสาเกนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องจ่าย 450 เยนตามป้ายนี้เลย และเมื่อเราจ่ายเงินแล้วเนี่ยเขาจะให้จอกเล็กๆมาให้เราใส่สาเกชิมนะทุกๆคน เราก็สามารถชิมสาเกที่อยู่บนเชลฟ์เนี่ยขวดละ1จอกได้ทั้งหมด 12 ขวด เท่ากับว่าเราชิมได้ 12 จอกเลยนะทุกๆคน ฟินน่ะ ว่าแล้วก็จัดซะเลยจอกแรก จิบแรกอยากกระโดดกอดเมีย จิบที่สองอยากกระโดดถีบเมียวิหมันไส้ ต้องขอบอกว่าโรงกลั่นสาเกของที่นี่นะครับ เขามีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆ มันละมุนมันหวานมันนุ่มนวลมากๆ มาเมืองเก่าทาคายาม่าห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาดเด้อ เอาละครับทุกๆคนตอนนี้เราออกมาจากโรงกลั่นสาเกแล้วนะครับ เราจะมาถ่ายรูปที่สะพานแดงและสะพานเขียวกันนะทุกๆคน
เอาละทุกๆคนตอนนี้เราอยู่ที่โรงกลั่นเหล้าสาเกนะครับ เราก็เดินออกจากร้านมาทางนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมานี่นะครับนี่นะครับ อันนี้คือสะพานแดงชื่อนากาบาชินะครับ ต้นคลิปผมพูดผิดไปตัวนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกๆคน แล้วก็มาทำความรู้จักสะพานนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานอิกาดะนะครับ เป็นสะพานสีเทานะครับ พอเราเถิบมาอีกสะพานหนึ่งอันนี้ก็คือสะพานสีเขียวนะครับ ที่เขาเรียกว่า กาตาฮารามาชินะครับ แล้วก็อีกสะพานหนึ่งก็สะพานสีเทาเช่นกันนะครับ เขาเรียกว่าสะพานกาจินะครับ สะพานนี้แหละที่เราไปเดินตลาดเช้ามาจากตรงนี้นะครับเนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปที่สะพานแดง และก็สะพานเขียวกันต่อเลย
เอาละครับและตอนนี้เรามาถึงร้านราเมงเนื้อฮิดะแล้วครับ
เอาละตอนนี้เรามาถึงร้านริวริวทันดันแล้วนะครับ เป็นร้านเนื้อราเมงนะครับทุกๆคนเนื้อฮิดะด้วยเอาตอนนี้เราถ่ายรูปอยู่ที่สะพานแดงนากาบาชินะครับ แล้วก็สะพานเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินเลาะมานี่เลยนะครับ และเราก็จะมาเจอร้านนี้ทันทีนะครับ ทุกๆคน นี่คือร้านริวริวทันดันนะครับ ชื่อตาม Google นะครับเนี่ยครับผมดูจาก Google นะครับ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเอาละครับ แล้วร้านนี้นะครับเราจะสังเกตว่านี่คือตลาดเช้านะครับ ที่เราทำคลิปไปก่อนหน้านี้หนึ่งเนี่ยคือตลาดเช้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือสะพานกาจินะครับ ที่เรามาเดินวันแรกเลยนะครับ ที่เรามาถึงที่นี่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารร้านนี้กันครับเลย
ฝั่งตรงข้ามด้านโน้นก็คือตลาดมิยากาวะนะทุกๆคนเดินข้ามถนนมาก็ถึงร้านนี้แล้ว ชามมันใหญ่เท่าฝ่ามือเลยอ่ะเฮ้ย ตอนนี้เราก็สั่งแบบชามมีเนื้อ2ชิ้นนะครับแล้วก็แบบมีเนื้อชิ้นเดียวแบบชามนี้นะครับ กลิ่นน้ำซุปหอมขึ้นมาจมูกเลยอ่ะหอมจริง ก็จัดสิครับจะรออะไรล่ะก็ต้องบอกเลยว่าเส้นเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็กัดง่ายด้วยนะครับส่วนน้ำซุปเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยทุกๆคนจริงๆแบบโอ้ยไม่อยากจะพูดนะครับแซ่บจริงๆส่วนเนื้อนะครับเนื้อฮิดะเนี่ยเป็นเนื้อที่เขาลวกมาแบบมีเดียมนะครับแล้วเวลาเคี้ยวนะครับหนุบปากแล้วมันนุ่มมากๆเลยแล้วก็ละลายในลิ้นจริงๆโอ้โหนี่แหละครับคือสุดยอดของเนื้อฮิดะที่เป็นแบบราเมงนะครับทุกๆคนใครมาทาคายาม่าห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาดนะทุกๆคน ตอนนี้ก็เป็นมื้อเย็นของเราแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังเดินออกมาจากโรงแรมนะครับตอนนี้เรามาเจอร้านนี้นะครับเป็นร้านเนื้อฮิดะนะครับซึ่งเป็นร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะทุกๆคนซึ่งต้องบอกเลยว่าร้านปิ้งย่างร้านเนี้ยมันมีทีเด็ดจริงๆเดี๋ยวจะมาบอกต่อนะครับ
เอาละครับตอนนี้มาดูแผนที่ของร้านนี้กันนะครับ ตอนนี้ผมพักอยู่ที่โฮเทลวิงนะครับ เป็นโรงแรมตรงนี้นะครับ ผมก็เดินตรงมาแยกที่ 1 แยกที่ 2 แยกที่ 3 แยกที่ 4 ก็เจอแล้วนะครับ เนี่ยครับ ชื่อร้านเซงโกคุยะนะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ และถ้าใครมาจากสถานี JR นะครับ ก็ข้ามถนนมา 2 บล็อกก็ถึงแล้วครับ เนี่ยครับ ง่ายมากๆ ถ้าใครอยู่โอนทาวนะครับ ก็เดินมาจากสะพานเขียว เมื่อกี้ที่เราถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกันนะครับ เดินตรงมาอย่างเดียวเลยครับป๊าบมานี่ปั๊บถึงแล้วครับนี่ครับ ร้านนี้นะครับ เป็นร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
ร้านนี้เนี่ยเมื่อวานเราเดินผ่านไปทิ้งแล้ว แต่เราไม่รู้มันเป็นร้านอะไร และเราก็มานั่งกินที่ร้านทากุม่านะครับ ซึ่งร้านทากุม่าเมื่อวานเนี่ย ร้านเนี่ยมันอยู่ติดกับร้านทากุม่าเลย แต่เรายังไม่ได้เอะใจอะไร และเราก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เย็นเนี่ยจะต้องมากิน และแล้วเราก็มาเจอร้านที่เป็นสไตล์ปิ้งย่างญี่ปุ่นเลยทุกๆคนโอ้โห แล้ววันนี้ก็เป็นวันโชคดีของเราอีกแล้วนะครับ เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีโต๊ะว่างนะครับ แต่ไม่ได้เป็นโต๊ะนะครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ มีที่นั่ง2ที่สำหรับเราพอดีเลย คนอื่นที่มารอก่อนก็ไม่ได้นั่งด้วย เพราะเขามากัน4คนนะครับ เขาจะให้นั่ง2คนเท่านั้นนะครับ ทุกๆคน เอาละครับ และเมนูแรกนะครับที่เราสั่งมาชื่อเมนูว่าคาร์วี่นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เมนูนี้ 1,000 เยนนะทุกๆคน พอเมนูนี้มาถึงเนี่ยทางคนดูแลนะครับเขาจะมาย่างให้เราดูเนี่ยครับ แล้วเขาบอกว่าวิธีการย่างก็ต้องย่างแบบนี้ แล้วก็เอาหัวหอมมาวางแบบนี้เนี่ย แล้วเราก็พับ แล้วเราก็จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็กินนะครับ ทุกๆคนสำหรับเมนูนี้นะจ๊ะเมนูนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อบางๆนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันชื่อเนื้ออะไร แต่เนื้อละลายในปากอีกแล้วครับท่าน อร่อยครับทุกคน ต่อไปเมนูที่2 deluxe loin ราคา 1850 เยน เนื้อจะหนาขึ้นมานิดนึงเนี่ย เนื้อก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยครับ น่ากินมากๆเลย หนานิดนึง หนากว่าเมนูแรกนะครับ แล้วก็ผมก็จะย่างแต่มีเดียมนะครับ หลังจากมีเดียมแล้วเนี่ย ผมก็จะเอามาโรยพริกป่นเยอะๆนะครับ เพราะว่าการโรยพริกป่นมันทำให้ตัดเลี่ยนได้นะครับ นี่แหละครับ แล้วใส่ปากนะครับ รับรองเลยครับทุกๆคน มันละลายในปากจริงๆ โอ้โห แซ่บ เมนูที่3นะครับ diced steak นะครับ ราคา 1850 เหมือนกันนะครับก็ดูเนื้อมันนะครับ
นี่พี่เพิ่งมาเนาะ
มันจะเป็นเนื้อหนาๆแบบเนื้อสเต็กเลยทุกๆคนโอ้โห
เดี๋ยวให้ดู ก็คือตัวนี้
น่ากินมากเลย แล้วมันจะออกลายๆนิดๆเห็นไหม น่ากินนะ ก็ตามสูตรของผมนะครับ เทพริกป่นเยอะๆนะครับ แล้วก็เอาใส่ปากนะครับ บอกเลยนะครับ เนื้อตัวนี้นุ่มหนา แล้วมันละมุนมากๆ ทุกๆคน ละลายในปากอีกแล้ว โอ๊ย และเมนูเด็ดของผมนะครับสำหรับทริปนี้นะครับก็คือลิ้นเนื้อฮิดะนะครับเนี่ยครับหน้าตามันเป็นแบบนี้เลยน่ากินจริงๆราคา 1,200 เยนถือว่าราคาถูกกว่าสเต็กเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะครับทุกๆคน วิธีการย่างก็เหมือนเมนูแรกเลยครับก็วางลิ้นลงไปแล้วก็เอาต้นหอมซอยนะครับมาวางนะครับจากนั้นผมก็จะเอาพริกป่นเนี่ยโรยลงไปก่อนแล้วก็พับพับแล้วก็คีบขึ้นมาแล้วก็เอาใส่ปากทุกๆคนโอ้ยบอกเลยแซ่บจริงๆ เมนูสุดท้ายนะครับเมนูลอยราคา 1,100 เยนนะทุกๆคนเนื้อมันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมและเป็นลายๆอย่างนี้เลยเห็นไหมโอ้มันน่าทานมากๆเลยทุกๆคน ผมก็จะย่างเนื้อเป็นแบบมีเดียมมีเดียมหน่อยนะครับอ๋อให้มันหวานเหรอครับอ๋อไม่ครับผมแค่อยากทรมานพยาธิ ต้องบอกเลยรสชาติเนื้อชิ้นนี้เนี่ยอร่อยมากๆนะครับทุกๆคนมันก็อร่อยแตกต่างกันไปนะยังไงมาร้านนี้อย่าลืมสั่งตามนี้กันนะลองดู ทั้งหมดนี้ก็เป็นการเดินทางเที่ยวตลาดเช้ามิยากาวะนะครับและก็เมืองเก่าทาคายาม่าเราได้มาสัมผัสเมืองเก่าที่ได้มากินเนื้อฮิดะแบบจัดเต็มเลยแล้วก็ได้มาลิ้มลองชากาแฟสาเกเหมือนเราได้มาชุบชีวิตใหม่จริงๆคลิปต่อไปเราก็จะไปหมู่บ้านมรดกโลก
ฉะนั้น คนมานะเห็นรถ
ชิราคาวาโกะกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกๆคน